อำเภอนาหม่อมค่ะ
ค่ะหากจะพูดถึงบทบาทของสตรีไทยในยุคปัจจุบันนะคะ ผู้หญิงยุคใหม่เก่งและมีบทบาทมากขึ้นนะคะ ผู้หญิงหลายๆ คนนะคะสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายนะคะ ผู้หญิงหลายๆ คนสามารถทำงานนอกบ้านมากกว่างานในบ้านนะคะ ปัจจุบันสังคมไทยค่ะ เปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้มีบทบาทมากขึ้นนะคะทั้งทางด้านสังคม เศรษฐกิจและการเมืองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในอำเภอนาหม่อมนะคะ เรามีผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้หญิงด้วยค่ะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันหลาย ๆ ท่านก็เป็นผู้หญิงนะคะ สมาชิกอบตค่ะ ก็มีผู้หญิงด้วยค่ะ แล้ว